น้องหมาของใครนะคะที่ตอนนี้อยู่ในวัยกำลังซนนะคะเผลอไปไม่ได้เลย หันไปก็กัดโต๊ะกัดเก้าอี้ตลอดเวลาเลยนะคะ เจ้าของอย่างเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะพาน้องออกไปนอกบ้านไปเดินเล่นบ้าง แต่ว่าก็กลัวว่าจะไปทำความเสียหายแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ประกันสัตว์เลี้ยงของทิพยประกันภัยเนี่ยนอกจากจะมีความคุ้มครองเรื่องค่ารักษาพยาบาลเมื่อน้องเจ็บป่วยแล้วนะคะ ยังมีความคุ้มครองนะคะ ชดเชยค่าเสียหายนะคะ เมื่อน้องๆเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนหรือว่าไปทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นด้วยนะคะ ตัวอย่างจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สมมุติว่าน้องหมาของเรานะคะหนีออกจากบ้านไปเล่นซนข้างนอก วิ่งเฉี่ยวชนจนกระถางต้นไม้ของเพื่อนบ้านแตก หรือแอบไปกัดเสื้อผ้าที่เพื่อนบ้านตากไว้จนขาด หรือว่าตอนที่เราพาน้องไปเที่ยวโรงแรม pet friendly ต่างๆ น้องซนนะคะ กัดเฟอร์นิเจอร์กัดวอลเปเปอร์ของโรงแรมขาด เหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นในชีวิตจริงต้องบอกว่าทำให้เจ้าของอย่างเราๆเนี่ยปวดหัวอย่างมากเลยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าประกันสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถคุ้มครองแล้วก็เคลมค่าเสียหายได้ทั้งหมดเลยนะคะ เอกสารที่ต้องใช้เมื่อต้องการเคลมกรณีที่น้องหมาของเรานะคะ ไปสร้างความเสียหายแล้วก็ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นนะคะ มีแค่ 3 อย่างด้วยกันเท่านั้นค่ะ 1 นะคะ รูปภาพความเสียหายที่เกิดจากน้องหมาของเราค่ะ 2 นะคะ รูปภาพใบประเมินราคา หรือใบเสร็จในการซื้อสินค้าเพื่อชดเชยให้กับผู้เสียหายนะคะ 3 นะคะ รูปถ่ายสำเนาบัญชีธนาคารของเจ้าของน้องหมานะคะ สามารถส่งรูปถ่ายทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ มาได้ที่ Line Official @purpleins เลยนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ทำเคลมให้ค่ะทำให้คุณลูกค้าไม่ต้องยุ่งยากติดต่อกับบริษัทประกันเอง รอแค่เพียง 15 วันเท่านั้นนะคะ บริษัทประกันจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้กับคุณลูกค้าโดยตรงเลยค่ะ ใครที่สนใจประกันสัตว์เลี้ยงที่ดีแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าราคาเริ่มต้นแค่ 500 บาทต่อปีนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่นี่เลยนะคะ Facebook Purple INS หรือว่าจะเป็น Line Official @purpleins หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราก็ได้นะคะ www.purpleins.com ค่ะ